เราไปซื้อซี้นซื้อหยังมาซอยถ่าเจ้าอยู่คือจังว่า
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนสมองสุบอน สบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ยกับบรรยากาศแจ่มแจ้งพี่น้อง มาส่งเอื้อยพี่น้อง อยู่ท่าเรือ
สวัสดีพี่น้อง
ท่าน้ำโขง
แม่น
เตรียมสิไปสู่ชีวิตใหม่พี่น้องหาเงินหาคำ
พุ่นลงท้ายทางลุ่มพุ่น ลงท้ายทางลุ่มพุ่นวิว
เอ้ยเนาะ
ลงไปเบิ่งวิวของ
ไปเที่ยวอันนั้นไปอันไปอันนั้นเที่ยวดอนเนาะทุกสิมวน หากันบ้านบ้านปู่บ้านยาคอยกับแถวใกล้ๆนี่แหละ หากยังไม่ได้ไปเห็นดอนจักเตือดอกลูกไผ่ <laughs> บ่เคยบ่เคยไปดอนจักเตือว่าสิไปยามใดก็บ่ค่อยได้ไป นี่เพิ่นสิเป็นเจ้าของเรือเพิ่นไปส่งพี่น้อย เขาก็เพิ่นเป็นคนแบกดอกเฮานำแบกโอ้ยยอม <laughs> เฮาเห็นแต่ผังของเฮาก็ยอมเลยพี่น้อง <laughs> โอ้มักสั้นๆหนึ่งผู้ให้ในแต่ที่ลงเลยนี่คันที่ขึ้นนี่แหมมันบ่ได้
โอ้ยอันนี้ยังใกล้ไปข่าวคุณมีที่เจ้า
เออยังไข่บ่ซ้ำนี่
แบกแบกเครื่องนั่งนักขึ้นบันไดดู
ทางนั้นว่าขึ้นทางนั้น
เออข้างนั่นนะมันมันสั้นกว่านี่บ่
โอ้ย อันนี้มันยังไกลอยู่
เออบางไหนพี่น้อง
ขึ้นย่างขึ้นแบกเครื่อง
ทำในยังว่าไข่เราอ่ะ
แบกลงใส่เรือไว้หรือแล้ว
อันนี้ยังว่าไข่ได้นี่นะ ทางน่ะ อยู่พุ่นแห้งขางนั่นแห้งกว่านี้อีกเพิ่นยังว่า อ่ะ
โทรอยู่ตลอด นอนก็บ่ได้นอน
ตัวอีตานั่นเขาจะเรื่องโทษอยู่
อืม
ผู้ใหญ่นี่
โทรศัพท์ดังเลยเนาะ
ฮัลโหล เห็นแล้วมาหัดของแล้ว กำลังเขาเจ้ากำลังแบกเขาลงเรือ เออเออ
กำลังแบกเขาลงใส่เรือไปเนาะ เราถ้าเจ้าของเหมาะแบบหนึ่งเหมาะ เดี๋ยวทาลงไปเนาะ มีพามงัวอยู่นั่น งัวมันก็งามงามเลย
อืม
หนึ่งสองสามสี่ตัว หญ้าเหียนเนาะเขาเจ้าไปหดมามาปีที่แล้วนี่เขาเจ้าหดป้าหญ้า เกี่ยวคนหัวอยู่แบบหญ้ามันอ่อนๆนะเด็
สวยเลย
สวยแล้วสัน ไป เตรียมพร้อม
เขามาเอาเอิญ ฮะ
หรือขวดน้ำมัน
กวนมา ไม่ใช่กวนมันเนาะจักน้ำ
ไป
ผมเลยนะเอาให้ค่อยได้
เอาเนี่ย
เอาทงเลยเอาหำ
ผมไป
ป้งอยู่นานแล้ววะเออย่างไป
เอาห้ามึงเท่านั้นแหละปรุงเรา
ไปนำกันเด้อพี่น้อง ลองลงมึงก่อนพี่น้องเอ้ยลองลงมึงก่อน อัสระแรดอัสระแรด ไป ทางไหนนี่นะสภาพทาง
เอาห้างนี้ออกซะก่อน
เออ
เนี่ยเพิ่นบอก
มีขันคันใด
เรือสองร้อยลองว่ะ
เอามาให้เพิ่นเด้เพิ่นบอกอยู่ สามร้อย
โอ้โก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 ยมันยังอันนี้ โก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 ย ว้าธรรมศาสตร์พี่น้อง โอ้โห
ต่ออยู่ลุ่มพี่ อย่ามาแต่คาเฮือ
อืม มันบ่เป็นมันเนาะ
แม่แม่เสือเฮือน่ะ
เตรียมพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าธรรมศาสตร์พี่น้อง
เอาหัวเข้ามาหัวมันนั่น
ธรรมศาสตร์ โอ้ เออผู้เราไปดอนเมื่อกี้เนี่ยไปส่งเงิน ไปดอนสองคนน่ะมา แป๊บเดียวเนาะ ไวขนาดเลย เดี๋ยวเรือเป็นสความ คำผู้เดียวเลยได้พี่น้อง อืมเรือ เรือหาปลาก็จะ ยามปลาขึ้นนี่ห้อยเนาะ วัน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 เลยนี่นะ
เนี่ยคุณจะเฮ็ด
เอาเข้ามาดีๆหัวเหือนะ ไปเอาเหือลูก มายายเด้อ แบกไปส่งในเฮือนนั่นแหละ เขาซื้อเนื้อมาถ่ายอยู่หั่น
อืม
มองรถแต่เราซื้อเนื้อมาถ่ายอยู่
อืมแน่ ไปก็สิได้กินข้าวอยู่
ไปพี่น้องไปป้าแล้ว
ไปปะเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
บ๊ายบาย
อ่ะ หาเงินให้ได้หลายๆ
จ้า มันลาจังมา
อืม ไปเลยพี่น้องพอ ไปคนเดียวพี่น้องไปกับเจ้าของเรือเพิ่นนี่แหละ เออลงมาพี่มันสิยังอันธรรมศาสตร์สิมืดมืดพี่น้องบ่แจ้งปานใด
เมื่อพักกันแม่กินสิ้น
<laughs> แม่ว่าลุงก็เมื่อยพากันแบกกินกระปุ้นว่าซั่นกินซีนเฮือนอันนั้น
กินแต่เช้า
พอมันนี่
พอมันนี่ก็มันนี่เลย
ไปเดินทางปลอดภัยเด้อ
พ่อยังโทรมา
อืม แต่ฮอดจังโทรมา ไปผู้เดียวโดดเดี่ยวพี่น้องเอ้ย ตากะ คอยไปด้วยหนึ่งพี่น้อง หาไปสู่ชีวิตเพื่อหาเพื่อครอบครัวพี่น้องเอ้ย ตากะ ตำแห้งพี่น้อง เพราะว่าผัวทิมเนาะมาอยู่กับจุมเมตากับ พอดีถึงขวบปีหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ใครแน่แต่ว่ายังมีผู้เล่มเนาะยังมี ผู้เบิ่งผู้แยงต่อไป ไปแหละพี่น้องพวก แป๊บหนึ่งก็ฮอดระบบเบิ่งไปเลยประมาณห้านาทีอยู่ซะ มาส่งเอื้อยเฮาก็ดิ ทุกสิ่งใดชีวิตเฮามัน เลือกบ่ได้พี่น้องเอ้ย ทุกคนก็อยากมีกันทุกคนนั่นแหละแต่ว่ามันก็คือเห็น หาเอาใหม่ สู้ใหม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้กลับคือกันเลยพี่น้อง เมื่อเด้อพี่น้องเอ้ยสุขุสุขคนพ่อแม่บ่ลุงก็ไปแหละ ใกล้สิฮอดหัวดอนนะใกล้สิฮอดดอนแล้วนั่นน่ะ
มีแต่กลางคืนที่นอนก็ไปงาน
ฮะ
มันออกแต่กลางคืนที่นอนกัน
สิแม่นที่เฮาก็บ่ฮู้ได้ ลูกชาย ไปแล้วก็ลองลงใต้บ่นี่ ลองลงผู้บ่ เด้น่ะ ลองลงพุ่น
คิดว่าอาหารสะดอก
ฮะ
คิดว่าเห็นอาหารแต่ทางขึ้นบ่แม่น เฮ็ด
แมนพูนได้พูน ลงใต้ดอนปะตี พูนมองขึ้นพูนขาวขาวๆพูน เออพูนเดียวเห็นพูนเออ พูนแล้วพูนนี่ วันเลียวเห็นเฮือนขาวๆพูนมองขึ้นนะ แต่ว่าเขาจะกระลองลงบ้าน ลงพี่ลองลงพุ่นเลยพูน เด้น่ะถากอะนั่นแหละ
อาหารบ่จักขาเขา
แมนทาบอลมีดมาตัวน่ะ ทาเนื้อ อ่ะพี่น้องเมื่อแล้วกันพี่น้องสุขุสุขคนลาเด้อเด้อสำหรับคลิปนี้พี่น้อง คลิปหน้าพบๆกันใหม่พี่น้องเอ้ยโอ้ทางสิขึ้นได้นี่ เบิ่งผักส้มหน่อยเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเด้อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ต้าและก็ช่องน้องพาโชคนำหน่อยพี่น้อง พบๆกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี